ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่รักทุกคน มิงกระบา How are you บ่องชูสลังเฮโย นี่ห่าวนะคะ มาชิมาฉี สวัสดีทุกคน วันนี้ก่อนที่นางฟ้าจะไปจ็อกกิ้งนะคะ ไปหาอะไรอร่อยอร่อยทาน มี topic ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังใจฟูกันนะคะ ใครวางแผนที่จะเข้ามาจู่โจมพิชิตหัวใจคุณ ใครกันนะใครกัน คนใกล้หรือคนไกล กำลังวางแผนเข้ามาพิชิตหัวใจคุณเรามาดูซิ ให้พลังงานพี่ไพ่ทาโร่บอกทีนะคะแชร์ดาดาพลังงานใบแรกนะคะ คนที่วางแผนจะเข้ามาจู่โจมพิชิตหัวใจคุณ โอ้พลังงานของ Ten of Pentacles 10 เหรียญ คนรวยค่ะ คนมีอันจะกิน คนมีอนาคต มีบ้าน มีทรัพย์สิน มีทรัพย์สลิงคาร มีธุรกิจ มีหน้ามีตาในสังคมด้วย หากแม้ว่าไม่ได้รวยมากก็อาจจะรวยกว่าคุณแบบ2เท่า3เท่านะคะทำไมเขาถึงวางแผนเข้ามาในชีวิตคุณหรอ ผู้หญิงผู้ชายราศีตุลแน่แชร์แน่หันแน่ ผู้หญิงผู้ชายราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริงเงียบไม่ค่อยพูดแต่ชอบโอนให้โอนไวนะป๋าไม่หล่อเร้าใจแต่ป๋าโอนไวนะจ๊ะหนูจ๊ะพลังงานของคนคนนี้นะคะ จะเข้ามา support offer วางแผนที่จะจีบคุณเพราะรู้ว่ากระเป๋าคุณกำลังแบนหรือเปล่าแฟบหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> คุณเนี่ยต้องการใช้เงินหรือเปล่านะ อยากจะไปทำผมเสริมสวย อยากจะไป up หน้า อยากไปทำหัตถการ อยากจะไปแบบว่าโอ้โบท็อกซ์สักเข็มเหรอ ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ป๋ารู้อยู่แล้วว่าหนูต้องการ มีพลังงานของป๋าสปอร์ตใจดีนะคะ คนร่ำรวยอยากโอนตังให้คุณอยาก support offer หนุนนำความสุขให้คุณและจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณ แบบว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ไม่ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาเงินฟาดใส่อะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่านะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนยิ้มเก่งอารมณ์ดีมีความสุขชอบอยู่บ้านไม่ชอบออกไปไหนหรอกส่องคุณอยู่บ้าน แต่ว่าก็ชอบให้คุณด้วยนะคะ คนที่จะกลับเข้ามาหรือวางแผนพิชิตหัวใจคุณอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักคนคุ้นเคย คนเคยราศีตุลกลับเข้ามาชวนคุณออกเดินทางดินเนอร์ หรือว่าให้คุณแบบสบายสบายเรื่องกระเป๋าไม่แฟบแล้วนะคะ นี่คือพลังงานใบแรกราศีตุลจะเข้ามา พิชิตหัวใจคุณในรูปแบบสายเปย์เทหมดใจ เพราะว่าพี่เนี่ย อ่อนไหวกับความน่ารักของน้องนะคะ ไปต่อนะคะ ใครวางแผนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ โอ้พลังงานของ Seven of Swords ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 17 นะคะ รู้เลยอ่ะเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเก่าในชีวิตคุณหรือเปล่า เพราะว่าต่อให้เขามีฐานะร่ำรวยการงานการเงินมั่นคงอนาคตเลอค่า แต่ว่าโดนคุณทิ่มแทงด้วยคำพูด โดนคุณทิ่มแทงด้วยความเชิดใส่หมางเมิน ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเกิดวันที่ 10 วันที่ 17 นะคะ เลข 7 หรืออาจจะเกิด ราศีตุลราศีกรกฎได้กำลังวางแผนจะเข้ามาในชีวิตคุณ คล้ายๆว่าวันนี้เรามีทุกสิ่งอย่างแต่เราไม่มีเธอ เศร้าเด้อเศร้าเด้อเจ็บแท้เจ็บแท้ พลังงานคือดูสิเจ็บระบม Seven of Swords คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะแบบเงียบใส่เขาไม่คุยกับเขาเหมือนเขามีพลังงานปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่าง คุณก็เลยตัดสัมพันธ์ฉับปึ๊บ ชักปลั๊กไม่คุยบล็อกไลน์หรือว่าไม่อ่านไลน์หรือทำให้เขารู้สึกว่าโอ้คุณเนี่ยไปสั่นสะเทือนหัวใจเขาว่าทนมาได้แล้ว เขาทนมาได้แล้วนะคะ เลยต้องวางแผนที่จะกลับมาพิชิตหัวใจคุณด้วย money money หากแม้นว่าเขารู้ว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบว่าไม่เคยขอไม่เคยอะไร แต่เขารู้ว่าคุณต้องใช้ตังค์เขาเลยวางแผนที่จะกลับมาง้อพิชิตหัวใจคุณด้วย การถามว่ามีตังค์ไหมอยากได้อะไรหรือเปล่า หิวหรือเปล่าจะกินอะไรสั่งมากินเลยนะ เดี๋ยวพี่ออกให้เดี๋ยวพี่จ่ายให้นะคะ คุณก็แบบกำลังหิวพอดีเลยก็เลยบอกว่าก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> พลังงานคือแบบว่า มีใครบางคนจะกลับมาง้อบอกความจริงกับคุณว่าเขาไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณนะ สิ่งที่คุณตัดสินเขาสิ่งที่คุณว่าเขาไปนั้นนะเขาไม่ได้ผิดนะ ฉันไม่ได้ผิดอะไรเลย เธอตัดสินใจเธอไม่ฟังเหตุผลเลย นี่คือพลังงานของคนที่จะกลับเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอาจจะเป็นคนเก่าฐานะดีร่ำรวย หล่อแล้วก็เป็นคนที่มีอนาคตมีทรัพย์สินมีบ้านมีอสังหาแล้วก็มีความสุขความรักให้คุณด้วยนะคะ กรกฎตุลนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกำลังวางแผนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกดูซิอ๋อพลังงานของ Seven of Wands 7 2 14 7 ไม้ 7 ดาบ เขาอยากบอกว่าเธอตอนนี้ชีวิตเราโอเคมากเลยนะ แต่เรารู้นะว่าเธอมีอุปสรรคปัญหาใดๆอยู่ใช่ไหม อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎติดต่อ Take Action กลับมาหาคุณแล้วถามคุณว่าคุณโอเคไหม คุณมีเรื่องอะไรให้เขาต้องช่วยไหม ดูคุณไม่สบายหรือเปล่าเงียบๆไปนะ เห็นคุณขึ้น status ว่าป่วยปวดหัวของขาดนู่นนี่นั่น ถ้าเขาช่วยได้เขาช่วยคุณหมดเลยนะนี่คือพลังงานของผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎจิตใจดีสายเปย์สายบุญ อยากจะหนุนนำนำพาความสุขมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ แล้วก็อยากถามคุณว่า ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ถ้าช่วยได้พร้อมเต็มที่เลยนะ อยู่ไหนส่ง location มาเดี๋ยวจะไปหาในทันที คนที่วางแผนเข้ามาจู่โจมพิชิตหัวใจคุณทำให้คุณใจละลาย ใจระทวยใจฟูอีกครั้งหนึ่งก็คือผู้หญิงผู้ชายราศีกรกฎธาตุน้ำนั่นเองนะคะ เขา happy มีความสุขทุกครั้งที่ได้รับรู้เรื่องราวของคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะมาเป็นองครักษ์อยู่ข้างๆคุณนะคะ คุณอาจจะ stun ไป10 วิว่าแบบฮะคนนี้นะเขาเพิ่งทำเราเสียใจเขาจะกลับมาแล้วอีกแล้วเหรอนางฟ้าไม่เอาหรอกเขาจะกลับมาในรูปแบบรู้ใจแล้วก็เข้าใจคุณแล้วก็ไม่โกหกหลอกลวงคุณด้วยนะคะ บอกหมดเปิดหมดเลย ควักหัวใจให้ดูเลยเนี่ยหัวใจของพี่ยังเต้นตึกตักตึกตักเป็นชื่อน้องอยู่เลยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิใครนะ ใครกันน่ะที่กำลังวางแผนจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณผู้ฟังอ่ะ หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกทีดูสิพลังงานของ Three of Cups ธาตุน้ำอีกแล้วราศีมีนค่ะ คนอยากกลับเข้ามาพิชิตหัวใจคุณจู่โจมโหมทะยาน เอาความสุข เอาถ้วยแห่งชัยชนะ เอามงมามอบให้คุณ คุณจะเป็นคนที่มงลงนะ ช่วงนี้มีใครต่อใครอยากจะเข้ามา support offer pay โดยเฉพาะพวกป๋าป๋าคนที่ร่ำรวยนะคะ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขาอะเขามองแล้วคุณคือความน่ารักความสุขความฮิวใจ คุณอาจจะเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีสวยน่ารัก อาจจะมี เกี่ยวกับแพลตฟอร์มในโซเชียล คุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนแบบว่าชอบไลฟ์สด หรือว่ามีอะไรให้เขาเห็นในโซเชียลอ่ะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบโพสต์รูปอะไรบ่อยๆ แล้วเขาเห็นแล้วแบบอุ๊ย ตังในกระเป๋าเขามันสั่นสะเทือนนะ โอ้ชุดนี้เหมาะกับหนูนะ เดี๋ยวพี่ซื้อให้ โอ้เหมาไปเลยแล้วกันอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะเจอผู้หญิงผู้ชายสายเปย์เข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้กำลังจะจู่โจมวางแผนตะปบสวบคุณอยู่ตามพงหญ้าข้างบ้านคุณ ระวังนะ อาจจะมีใครมากดกิ่งแล้วก็เอาขนมมาแขวนให้ อย่าเพิ่งกินล่ะ ให้ป้าข้างบ้านกินดูก่อน <laughs> ว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ นี่คือพลังงานของคนกำลังวางแผนที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณมีนกรกฎตุล เขาจะนำพาความสุขความอิ่มอร่อย อิ่มจังตังอยู่ครบมาให้คุณ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ crazy บ้าคลั่งรักคุณมากๆ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่สวยน่ารักนิ่มนวลสนิมสร้อย เขาเลยอยากรู้สึกว่า โอ๊ยทำไมโดนใจตรงใจจังเลยนะคะ คุณถูกใจโดนใจตรงใจประทับใจเขา เขาเลยจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณนะคะ กรกฎมีนตุลนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิใครนะใครกันกำลังวางแผนที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณโอ้ควีนถือไม้เป็นคนใจดีชัดเจน แล้วก็เป็นคนมีไลฟ์สไตล์ มีคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง หากแม้ว่าเป็นคนสวยก็เป็นสวยที่อารมณ์ดีนะคะ ผู้หญิงคนนี้ดูดิแต่งตัวน่ารักปากแดงเสียปากแดงเชียปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน เขาอาจจะแบบว่าเข้ามาแซวคุณแบบทางโซเชียลว่าแบบวันนี้ปากแดงจังเลยสวยจังเลยน่าจุ๊บจังเลย คนที่วางแผนจะเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ เป็นคนใจดีสายเปย์ร่าเริงสนุกสนานขี้แซวชอบแต้วชอบเตาะแล้วชอบให้คุณแบบว่า หัวเราะได้ด้วย หากแม้ว่าคุณแบบพิมพ์ตอบเขาว่าฮ่าฮ่าแค่เนี้ยเขาก็เหมือนแบบอุ๊ยหัวใจเต้นแรงสั่นสะเทือนรู้สึกว่าคุณตอบโต้เขาแล้ว คนที่วางแผนจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร อารมณ์ดีอารมณ์ขันมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ อาจจะมีคิ้วดกๆหนาๆเหมือนชินจังปากสีชมพูเป็นกระจับชอบทาปาก แล้วก็เป็นคนที่ผมดกผมดำผมยาวนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่วางแผนจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> ใครนะ ใครกันนะใครเอ่ยกำลังวางแผนเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอุ้ยนักบวชจิตใจดี คนคนนี้เป็นคนใจบุญจิตใจดี Hierophant เขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคนสายบุญสายปฏิบัติสายธรรมะ อาจจะวางแผนเข้ามาพิชิตหัวใจคุณทักคุณมา สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันพระ สวัสดีวันโกน <laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ สวัสดีวันพระไปทำบุญกันไหมจ๊ะน้องจ๋าช่วงนี้ทางเจ้าอาวาสต้องการให้ถวายกระเบื้องเพื่อที่แบบว่ามีต่อใบบุญไปถึงแบบว่าชั้นฟ้าเทวดาใดๆก็แล้วแต่อาจจะมีชาวราศีพฤษภนะคะ 15 พฤษภาถึง 16 มิถุนายนเข้ามา support offer หนุนนำความสุขให้คุณเกี่ยวกับการฮิวใจเกี่ยวกับจิตวิญญาณ sense และจิตสัมผัสใดๆก็แล้วแต่อาจจะพูดคุยกับคุณ การที่เขาจู่โจมเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอาจจะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนใครชวนไปทำบุญ นั่งสมาธิหรือว่าอยู่เงียบๆฟังเพลง ผ่อนคลายแบบเดินจงกรมอะไรเงี้ย <coughs> เขาคนนี้นะคะไพ่ใบนี้ถ้าหากเกี่ยวกับความรักอาจจะเป็นคู่รักคู่แท้คุณในอดีตชาติที่กลับมาวางแผนพิชิตหัวใจคุณเพราะว่าหัวใจจิตใจเขามันเรียกร้องมันเฝ้ารอเฝ้าคอย ความรักความเสน่หาจากคุณ เขาอาจจะมองส่องสำเบิงคุณอยู่นานอาจจะเห็นคุณไปทำบุญ อาจจะไปแบบมูวัดนั้นวัดนี้ เขามองแล้วอุ๊ยคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกันเลยสายเดียวกันเลย เขาก็เลยจะวางแผนเข้ามาพิชิตหัวใจคุณทักคุณมาว่า สวัสดีวันพระสวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันพุธอะไรแบบนั้นนะคะ น่ารักใจดีสายบุญ วางแผน จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณนะคะพฤษภค่ะ พลังงานไพ่น่ารักมากเลย ดูซิดูซิใครกันนะ ใครกันวางแผนที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอู้ดูสิ King of Pentacles จบเลยอะรวย คนรวย คนรวยสายบุญสายเปย์คนรวยสายบุญสายเปย์อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายโสดเพิ่งหย่าร้างหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ร่ำรวยปังๆมากๆอะวางแผนที่จะเข้ามาใช้เงินทุ่มเท โยนใส่คุณหรือว่าฟาดหัวคุณหรือโอนให้คุณแบบจุกๆ หรือหากแม้ว่าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์อาจจะแบบมีคนวางแผน <coughs> ไปสมัครพรีเมียม จะเข้ามากด Super Thanks ให้คุณแบบจุกๆ จนคุณรู้สึกกรีดร้องว้ายว้ายอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ดีใจเย่เย่เย่นี่คือพลังงานของคนรวย มีตังใจบุญ รวยความหล่อ รวยศีลธรรม รวยความรัก รวยความเสน่หาที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ดีเขาอาจจะโอนเงินให้คุณวันนี้เลยก็ได้ กด Super Thanks ให้คุณหรือว่าเปย์คุณจุกๆเลยก็ได้ เพราะว่าความน่ารัก ความละมุน ความนุ่มนวล ความเป็นสเปค ความแบบว่าไม่เหมือนใครอ่ะเขาอะ crazy คุณมากๆ หมกมุ่นแล้วก็บ้ากับคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ นอกจากเป็นคนรวยใจดีสายเปย์ใจบุญแล้วก็อยากชวนคุณไปแบบทำบุญไปมูไปแบบว่า so sweet กันนะตามแบบสถานที่ต่างๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวคุณด้วยเป็นคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มองคุณแล้วแบบโอ้อยากให้คุณเป็นลูกสะใภ้อะก็เลยให้ลูกชายลูกสาวเขาวางแผนเข้ามาพิชิตหัวใจคุณนะคะพลังงานดีมาก10เหรียญ King of Pentacles Hierophant รอคอยเลยค่ะไม่เกิน5ชั่วโมง5วัน5สัปดาห์บวกๆอาจจะมีใครบางคนมามอบความสุขขอความรักอยากเป็นป๋าสปอร์ตใจดีตัวจริงเสียงจริงของคุณแล้วก็อยากให้คุณรักเขานางฟ้าไม่รู้คุณทำงานอะไรอาชีพอะไรแต่คนคนนี้เสน่หาคุณมากชอบกายหยาบกายทิพย์ชอบมองรูปร่างหน้าตาแล้วก็เห็นคุณแล้วก็อยากจะแบบว่าช้อปปิ้งให้อยากซื้อชุดใหม่ให้อยากให้คุณไปทำผมทำหน้าแต่งตัวสวยๆนะคะเพราะว่าเขามีมากมายอ่ะเขาพร้อมที่จะดูแล support คุณแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นคนใจบุญคอยสอนคอยอบรมคุณคนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณ5ปีหรือน้อยกว่าคุณ5ปีหรือพลังงานคุณกับเขาอาจจะแบบอายุแบบประมาณว่าไม่เกินกัน5ปีนะคะเขาจะเข้ามา support หนุนนำ offer และทำให้คุณรู้สึกว่า รักฝังตึงใจในหัวใจยังห่วงฮะคิดถึงคุณทุกวันชอบคุณทุกวันอยากตะโกนกู่ก้องให้ก้องจักรวาลเลยว่าแบบโอ้อยากได้คนนี้เป็นแฟนเป็นแฟนนี่คือพลังงานของคนที่วางแผนจะเข้ามาจู่โจมพิชิตหัวใจคุณวันศุกร์วันอังคารวันพุธวันจันทร์พฤหัสเสาร์ได้ปีหมาปีไก่ปีหนูปีเสือปีลิงปีงูนะคะปีวัวนะคะปีกระต่ายได้เขาอยากบอกว่าเธออยู่ตรงนั้นเลยนั่งสวยๆรอพี่หากแม้ว่าเขาเป็นนักธุรกิจเป็นชาวทางไกลเป็นชาวต่างชาติเขาวางแผนที่จะเดินทางมาจีบมาเจอมาพิชิตหัวใจคุณพรหมลิขิตของกงล้อของโชคชะตาแห่งความรักกงล้อของจักรวาลได้เวลาได้ timing ที่จะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามา support offer คุณแล้วนะคะพลังงานไพ่มันเลิศจนนางฟ้าแบบว่าขนลุกว่าจะมีป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์สายบุญใจกว้างรักจริงรวยด้วยหล่อด้วยโปรไฟล์ดีเข้ามาจีบพิชิตหัวใจคุณเพราะเขามองเขาส่องเขาสำเบิงคุณอยู่นานแล้วตอนนี้คุณอาจจะโพสต์ว่าคุณอาจจะเคยโพสต์ว่าแบบ เหงาจังอะโสดอะไม่มีเพื่อนไปกินข้าวเลยเขาอาจจะแบบโอ้ทักมาทางข้อความว่าแบบ ไปไหมพี่ว่างนะอยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปนะคะอยากจะกินต้มเลือดหมูหน้าปากซอยหรือกินโอมากาเสะหรือว่าจะแบบว่าไปนั่งแทะทุเรียนที่แบบว่า ใบหยกก็พาไปได้ได้หมดถ้าสดชื่นถ้าเป็นคุณนะคะนี่คือพลังงาน ของคนที่วางแผนจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณแบบรัวๆจุกๆจนคุณแบบว่าตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะพฤษภตุลนะคะแล้วก็กรกฎนะคะแล้วก็มีมีนพฤษภตุลกรกฎมีนนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณ happy bye bye take care รักทุกคนนะคะ